สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกหก นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ใครที่ลัคนาราศีพิจิกและวันเกิดไทยหรือวันเกิดตะวันตกเนี่ยตรงตามที่แม่หมอระบุคุณก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า คน ราศีพิจิก ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยคุณจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะ อ่า อ่า ห้าถ้วยมาเลย คอตกมาเชีย The Moon เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต อ่ะ สี่ไม้เท้านะคะ Page of Swords นะ อืม The Sun โอเคแหละ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณ อะไรที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยให้มันผ่านไปนะคะ เราอย่าเอาความเศร้า เราอย่าเอาความผิดหวังหรือความผิดพลาดในอดีตเนี่ยหรือว่าปมในอดีตเนี่ยมาปิดกั้นโอกาสที่จะมีในวันนี้ หรือโอกาสที่จะมีในวันข้างหน้า หลายๆ ครั้งเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ดีๆ มีคนที่ดีๆ มีงานที่ดีๆ มีเรื่องราวที่ดีๆ เข้ามาหาคุณน่ะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะขังตัวเอง เลือกที่จะ จมปลักอยู่กับความผิดพลาดในอดีต คุณจะไม่สามารถที่จะก้าวออกจากจุดที่มันเป็นทุกข์ความแห่งความทุกข์ระทมได้อะค่ะ มันเหมือนกับคุณพยายามที่จะขังตัวเองอยู่ในโลกมืด ทั้งที่ข้างนอกเนี่ยมีแสงสว่างและประตูก็ไม่ได้ล็อก คุณสามารถเดินออกมาได้เลย แต่คุณเหมือนกับคุณไม่กล้าก้าวออกมา เพราะคุณกลัว คุณกลัวว่าคุณจะผิด คุณจะทำผิดพลาดเหมือนซ้ำในอดีต ถ้าคุณเคยเจอรักที่มันผิดหวัง เจอรักที่มันเศร้า เจอรักที่มันหลอกลวง เจอรักที่มันไม่สมหวัง บางคนกำลังจะแต่งงานแล้ว ที่สุดพลาดพลั้งไม่ได้แต่ง จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แล้วคุณกลัว กลัวว่าถ้าคุณมีรักครั้งใหม่แล้วเนี่ย คุณจะผิดหวัง ในความรักอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณไม่กล้าที่จะรับรักใครเลยนะ ทั้งๆที่คุณอาจจะเจอคนที่รักคุณจริงๆ พร้อมที่จะอยู่กับคุณแต่งงานกับคุณเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ แต่คุณมัวแต่กลัวในอดีตจนกระทั่งปิดกั้นโอกาสตัวเองเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้นแม่หมอบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะ เพราะว่าโอกาส โอกาสไม่ว่าจะเรื่องของงานเงินหรือเรื่องของคนเนี่ยมันไม่ได้รอคุณตลอดเวลานะ โลกเรามันหมุนไปเรื่อยๆ เวลามันเดินไปเรื่อยๆ ชะตามันก็เดินไปเรื่อยๆ โอกาสมันมีเข้ามาเวียนเข้ามามันก็มีเวียนออกไป เมื่อโอกาสมาถึงคุณแล้ว คุณอย่ากลัวค่ะ อย่ากลัว อย่ามัวแต่เศร้าสร้อย อย่ามัวแก่ทุกข์ระทมขมขื่นกับความผิดพลาดกับอดีตที่ผ่านไป ใครบ้างล่ะ ไม่เคยล้ม อืม มีใครไม่เคยล้มไหมคะ มีบอกแม่หมอด้วย คือตอนคุณเป็นเด็กๆไงคุณก็ต้องล้มอ่ะ แล้วดูเด็กๆทารกสิมันล้มแล้วมันลุกเองได้ปะ มันก็ลุกเองปะ ขนาดเด็กมันตัวเล็กๆนะมันยังลุกเองได้เลย แล้วคุณนะ เอ่อ วุฒิภาวะก็พร้อม วัยวุฒิก็พร้อม ประสบการณ์ก็มี แข้งขาก็แข็งแรง กระดูกกระเดี่ยวก็แข็งแรง ทำไมถึงลุกขึ้นมาไม่ได้ เออ ทำไมถึงไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ทั้งที่เด็กมันยัง มันยังลุกขึ้นมาแล้วมันก็ เอ๊ะ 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 สักแป๊บนึงเนี่ย มันก็วิ่งเล่นของมันต่อละ เห็นปะ มันไม่เห็นต้องกลัวเลยว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันวิ่งไปข้างอีกห้าก้าวมันจะล้มอีกหรือเปล่า เด็กมันไม่เห็นต้องคิดเลย มันก็ไปของมัน ถ้ามันล้มก็ลุกอีกแล้วก็ไปอีก ชีวิตมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะแม่หมอดูหน้าไพ่คุณแล้วคุณเป็นคนที่ จมปลักอยู่แต่อดีตอ่ะ คิด คิดแต่เรื่องที่มันผิดพลาด คิดแต่เรื่องที่มันผิดหวัง คิดแต่เรื่องที่มันเศร้าสร้อย คิดไปทำไมเอ่ย คิดให้มันเสียเวลาเวลาเนาะ คนเรามันย้อนอดีตไปไม่ได้ แม่หมอก็มีเรื่องคิดเหมือนกัน มีเรื่องเศร้าแบบนี้เหมือนกันเยอะแยะ แต่ถ้าแม่หมอมัวแต่เศร้าจมปลักอยู่แต่อดีตนี่ ลูกแม่หมอให้จะอดตายเนอะ คือไม่กล้าทำมาหากิน ไม่กล้าทำอะไรนะ คือมันไม่ใช่ไง คนเรามันต้องกล้าที่จะผจญภัย กล้าที่จะเผชิญความจริงนะคะ ต้องกล้าหาญจิตใจมันต้องเข้มแข็งค่ะ เห็นไหมเขาบอกว่าความสำเร็จ ความสำเร็จมันกำลังมาหาคุณน่ะ The Sun น่ะ เห็นป่ะ The Sun กับสี่ไม้เท้า ความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ ความมีชื่อเสียง ความประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามอ่ะ ท้องฟ้าโคตรจะโปร่งอ่ะ ถนนข้างนอก ประตูข้างนอกคือโปรยไปด้วยกลีบกุหลาบอ่ะ ข้างในมันมีแต่โคลนตม มีแต่หนอน มีแต่สิ่งเน่าเหม็น คุณก็ยังขังตัวเองอยู่แต่ในนั้น ยังพยายามที่จะกดทับตัวเองอยู่แต่ในนั้น แล้วพอมีใครมาบอกคุณมาแนะนำคุณ คุณก็ค้านหัวชนฝาอีก ไปด่าเขากลับอีก เธอไม่มีวันเข้าใจฉันหรอก เธอไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นยังไง เออ เธอไม่มีวันที่จะมารับรู้ถึงความรู้สึกฉันหรอกว่ามันเป็นยังไง เพราะเธอไม่ใช่ฉัน เอ้า ก็เพราะว่าไม่รู้ไง แต่รู้ว่าข้างนอกอ่ะมันสว่างไง เขาก็เลยอยากจะบอกคุณว่าออกมาเถอะ ข้างนอกอ่ะมันสว่าง มันมีความสวยสดงดงามเหมือนฟ้าสีทองผ่องอำไพรอคุณอยู่ข้างนอกอ่ะ คุณจะอยู่ทำไมกับความมืดมิด แต่คุณดื้ออ่ะ หัวชนฝาไง ไม่ฟังใครน่ะ แม่หมอไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อย่ามองแต่ว่าเหตุผลของตัวเองในการกักขังตัวเองคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ไม่ใช่ บางทีมันเป็นเส้นผมบังภูเขาอะ กำบังใจเพียงนิดเดียวอะมันบังคุณเอาไว้อะมันเหมือนมีคนมีอสูรมาปิดตาคุณเอาไว้ แค่นั้นเองแล้วมีคนพยายามจะเอามืออสูรนั้นออกให้คุณเอาเงามืดออกจากดวงตาคุณคุณก็ไปด่าเขาอีกว่าเธอไม่มีวัน เอาเงามืดออกจากตัวฉันได้หรอกค่ะถ้าคุณไม่คิดเอาออกเองใครก็เอาออกให้คุณไม่ได้อันนั้นคือความจริงนะ ดังนั้นใครก็ตามที่จรถูกแรนดอมเนี่ยแม่หมอเชื่อว่ามีแหละถ้าไม่มีไพ่แม่หมอก็คงไม่สุ่มขึ้นมาอยู่แล้วล่ะค่ะใครสักคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ ทิ้งอดีตไปค่ะอดีตมีไว้เป็นความทรงจำมีไว้เป็นประสบการณ์มีไว้เป็นสิ่งที่การเรียนรู้เพื่อที่จะปรับแก้ให้ชีวิตปัจจุบันมันดีขึ้นไม่ไปผิดซ้ำเหมือนกับอดีตที่มันผ่านมาโอกาสคุณกำลังเข้ามาแล้วเห็นไหมโอกาสความรุ่งเรืองความมีชื่อเสียงการประสบความสำเร็จใดๆนะมันกำลังมีเข้ามาค่ะเดินออกมาค่ะเดินออกมาจากความทุกข์เปิดจิตของคุณเองนะคะ อืมเปิดจิตของคุณเองนะอย่าค้านอย่าอย่าค้านใครฟังเหตุผลของคนอื่นเปิดใจรับฟังเหตุผลของคนอื่นแล้วเขาจะมีคำแนะนำที่ดีๆให้คุณนะคะอย่าดื้อหัวชนฝา อย่ามีทิฐิ อ่านะคะ บางคนแบบคุณไปเถียงเขาไม่มีวันชนะ เถียงให้ตายก็ไม่มีวันชนะเพราะเขาจะมีเหตุผลที่เขาถูกต้องเสมอ คือถ้าคุณอยู่กับคนแบบนั้นน่ะ คนรอบข้างก็บรรลุอรหันต์กันหมดอะค่ะเหลือตัวเขาเองที่ยังไม่บรรลุแล้วคุณก็จะเป็นแบบนี้ถ้าคุณเป็นแบบนี้คนรอบข้างคุณน่ะเขาไปเดอะซันกันหมดแล้วค่ะเขาไปบรรลุอรหันต์กันหมดแล้วเหลือคุณนี่แหละค่ะยังจมปักอยู่กับเงาแห่งความทุกข์เพราะฉะนั้นออกมานะคะออกมาจากเงาแห่งความทุกข์ของตัวเองซะ สิ่งดีๆเนี่ยมีเยอะแยะ เอ้ยไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ทำอะไรผิดพลาดในชีวิตหรอกค่ะมีกันทุกคนนั่นแหละ แม่หมอก็มีเยอะแยะ ถ้าตายได้ก็เลือกตายเหมือนกันนั่นแหละแต่มันตายไม่ได้ไงเราก็ต้องสู้ดิ ถูกปะ อ่ะ The Hierophant นะคะเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่ข้างคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเมตตาคุณผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตาคุณมีคนพร้อมที่จะโอบ โอบอุ้มคุณมีคนพร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณนับจากนี้มีคนพร้อมที่จะแนะนำคำแนะนำที่ดีๆบางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามช่วยคุณคุณอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณช่วยคุณหลุดออกจาก พันธนาการความทุกข์ความเศร้าใจนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้จะมาปรากฏตัวให้คุณแล้วก็ดึงคุณพาคุณออกมาแต่เขาอาจจะให้ใครสักคนหนึ่งดลจิตดลใจใครสักคนหนึ่งมาให้คำแนะนำคุณมาให้ความช่วยเหลือคุณมาเปิดทางให้คุณแต่คุณต้องกล้าที่จะออกมาเองด้วยนะคะไม่งั้นการช่วยเหลือการอธิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมันก็เสียเปล่าอีกถูกไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยคุณอยู่นะเขาอยู่ข้างกายคุณตลอดเวลาเลยเนี่ย เอ่อ The Knight of Wands นะคะ คุณต้องออกจากจุดตรงนั้นจุดที่มันเป็นนรก จุดที่มันเป็น มันเป็นภาพมายาบางครั้งมันเป็นภาพมายานะ มันเป็นภาพมายาที่คุณสร้างความหวาดกลัวให้กับตัวเองอยู่หรือเปล่า มันก็คล้ายๆคนโรคจิตอะ แต่คุณก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่คุณกำลังพยายามสร้างมายา สร้างความหวาดกลัวให้กับตัวเองนะคะ กลัวเงาร้ายในอดีตมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วสร้างความหวาดกลัวให้กับตัวเองตลอดเวลา จนไม่กล้าที่จะออกจากจุดๆนี้ อย่าเป็นแบบนี้นะคะ คนเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ อย่าให้มาร อย่าให้ความทุกข์ อย่าให้อสูรมันครอบงำคุณจนคุณเป็นผู้หวาดกลัว เป็นผู้ขาดเขลา เป็นผู้ไม่กล้าที่จะเดินออกมานะคะ ออกมาจากจุดตรงนั้นแสงสว่าง พระธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอคุณอยู่นะคะ รอคุณออกมาจากจุดแห่งความทุกข์ระทมขมขื่นตรงนั้นด้วยตัวของคุณเองนะ ถ้าคุณออกมาด้วยตัวของคุณเองได้ คุณก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งชีวิตละค่ะ เนี่ย นายเอาแบนออกมาค่ะ ออกมานะคะ ออกมา ออกมา อืม มันจะมีสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่ มีสิ่งที่เตรียมจะให้คุณได้เฉลิมฉลองอ่ะ มันมีเยอะแยะเลยสิ่งที่จะรอคอยนะทั้งสี่ไม้เท้าทั้งสามถ้วยทั้งเดอะซัน มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้ไหมความสุขสมหวัง คนจริงใจรอบข้างของคุณน่ะ เนี่ย ความยุติธรรม การงาน การงานที่คุณจะได้ ขยับขึ้นเป็นเจ้าคนนายคน การงานที่คุณจะได้งานใหม่ แต่งานนั้นมันต้องไปต่างถิ่นต่างแดน คุณอาจจะกลัว กลัวการโยกย้าย กลัวการเปลี่ยนแปลง มีสิ่งให้ยึดติดอยู่ตรงนั้นไม่กล้าขยับออก เอ้ย อย่าไปยึดติดเลยค่ะ ของนอกกาย ไม่ตายมันก็หาใหม่ได้นะ มันก็เวียนไปเรื่อยๆแหละค่ะ ของมันมีมา มันก็มีไป ชีวิตของเราเรายังเอามันให้อยู่กับเราถาวรยังไม่ได้เลยนะ ภาษาอะไรกับสมบัตินอกกาย อ่ะ ออกเดินทางค่ะ ออกเดินทาง ออกเดินทางเริ่มชีวิตใหม่ของคุณนะ คุณจะได้งานที่มั่นคง คุณจะได้งานที่ดีนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเข้ามา รักคนนี้ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเจอรักที่มันเศร้าสร้อย รักที่มันผิดหวัง รักที่มันไม่จริงใจอ่ะ เอ่อ มันเหมือนกับเรืออับปาง แล้วคุณก็ไม่กล้าขึ้นเรืออีก คุณกลัวเรืออับปางอีก แต่จะบอกว่าเรือที่มารับคุณใหม่ที่คุณจะได้ขึ้นใหม่นะมันเป็นเรือที่มั่นคงแข็งแรง มันไม่ใช่ไททานิกนะคะ ที่มันจะไปล่มได้ มันเป็นเรือที่มั่นคง เป็นเรือที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคุณไปนะคะ โอเคไหม คุณไปเรือลำใหม่พร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเปิดทางให้คุณนะคะ คุณจะไปเจอเจอคนรักใหม่ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่มีเกียรติยศ เป็นคนที่มีจิตใจมีคุณธรรมสูงส่งนะ เป็นคนที่มีการงานที่มั่นคง มีความจริงใจ และคนคนนี้จะมาให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณ อาจจะเป็นเดือนที่คุณตัดสินใจแล้วคุณอาจจะได้แต่งงานนะคะ ได้แต่งงานแบบไม่ได้คาดคิดเลยก็ได้นะ คนคนนี้ เอ่อ จะมีการ จัดพิธีตามขนบธรรมเนียมประเพณีและก็จะมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่พร้อมที่จะสร้างปักหลักความเป็นครอบครัวกับคุณคุณจะต้องกล้าที่จะเปิดใจรับ อย่าจมปลักอยู่กับอดีตคนที่ทำให้คุณเศร้าสร้อยเพราะคนที่คุณให้คุณเศร้าสร้อยเนี่ยเขาไปมีครอบครัวมั่นคงไปตั้งนานแล้วเออแล้วคุณล่ะ คุณมองดูเขาสิคุณมัวแต่นั่งซึมเศร้ากระถือร้องไห้นั่งเครียดในขณะที่คนที่เขาทิ้งคุณไปก็ดีคนที่เลิกจากลากับคุณไปก็ดีเขาไปหลั่นล้าของเขาตั้งนานแล้วอะทำไมคุณไม่หลั่นล้าของคุณเองล่ะอืมนะ โอเคเนาะในเดือนนี้นะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานที่มั่นคงจะได้หุ้นส่วนที่ดีจะได้คนที่ไม่มาแบบแทงข้างหลังคุณนะคะไม่มาแบบใส่ร้ายใส่ความคุณคุณจะได้ไปเจอเจอสภาวะแวดล้อมที่ใหม่นะคะแล้วก็ได้แต่งงานได้แต่งงานนะแต่งงานกับคู่ของคุณคนที่มีชื่อเสียงมีเกียรติยศ มีฐานะที่มั่นคงนะคะอย่าอย่าอย่ากลัวอย่ากลัวความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้น คนเราเนี่ย มันต้องเจอความเจ็บปวดความล้มเหลวทั้งนั้นแหละค่ะแต่เราต้องไม่กลัวมันนะคะ มันเจอเจอมาก็มาอืมมันจะไปก็ไปนะกะเอาตามนั้นนะถูกปะคนคนนี้เป็นคนที่ มีพร้อมในทุกอย่างนะอสังหาริมทรัพย์โภคทรัพย์เป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือให้คำแนะนำผู้อื่นเป็นคนที่อบอุ่นน่ะคุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่นเพราะเขาจะเป็นคนที่มีศีลสูงนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสลับตัวตนได้นะเป็นทั้ง working woman เป็นทั้งกุลสตรีคุณผู้ชายคนนี้ก็ทำงานเก่งทั้งในบ้านแล้วก็ดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวอย่างดีด้วยนะคะ The Death ใครที่โดนคุณไสยมนต์ดำครอบงำคุณจะหลุดพ้นนะคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคนเก่งๆนะคะมาช่วยคุณให้หลุดพ้นจากอำนาจคุณไสยมนต์ดำแล้วของจะถูกตีกลับไปนะไม่ต้องห่วงนะคะในเดือนนี้เป็นเดือนที่ปลอดโปร่งของคุณเพราะเดอะซันมาตัวเดียวอะไรมันก็ มันก็สิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันก็โดนแผดเผาหมดอยู่แล้วล่ะค่ะแต่คุณต้องออกจากเรือลำที่มันกำลังจะล่ม เรือลำที่มันมีแต่หนอนมีแต่โคลนมีแต่ตมมีแต่สิ่งที่สกปรกและไม่ดีคุณต้องย้ายเรือค่ะมีเรือลำสวยๆแกร่งๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคนดีๆงานดีๆรักดีๆรอคุณอยู่ ขยับก้าวเรือเปลี่ยนเรือค่ะเปลี่ยนเรือเปลี่ยนที่อยู่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วมันจะได้สิ่งเหล่านั้นนะคะมันจบสิ้นบ่วงกรรมแล้วนะคะเห็นไหม ในเดือนนี้ แค่คุณตัดสินใจออกจากตรงนั้นด้วยความกล้าหาญน่ะ คุณจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะ มีชื่อเสียง ได้แต่งงานกับคนที่มีชื่อเสียงฐานะร่ำรวยมั่งคั่งนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังเลยอ่ะ ความรักดีการงานดีการเงินมั่งคั่งจะมีอะไรดีกว่านี้อีกไหมมันเหมือนกับบุญหล่นทับอ่ะ บุญหล่นทับคุณในเดือนนี้ค่ะ เขาเรียกว่าบุญมาช่วยคุณใช่ป่ะ แต่คุณจะต้องกล้าที่จะออกจากเรือลำนั้นเหมือนกับคุณอยู่ในเรือที่กำลังจะอับปางแล้วมีเรือทองคำมารอคุณอยู่นะคะคุณจะไม่ไปเชียวหรือ หรือว่าคุณยังรู้สึก กลัวว่าเรือทองคำนั้นมันจะล่มเพราะว่ามันเป็นทองคำแล้วมันจะหนักมันจะล่มหรอคะเรือทองคำนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนดีๆอยู่อะค่ะอุ้มชูไว้อยู่แล้วเรือลำนั้นมันจะเป็นล่มได้ยังไงไอ้เรือที่คุณอยู่นี่แหละค่ะมันทำให้คุณแบบมีแต่ความทุกข์และทมขมขื่นมีแต่ความจะอับปางในชีวิตนะคะโอเคนะสละเรือเปลี่ยนเรือนะคะเปลี่ยนเรือนะเดือนนี้นะเมื่อคุณเปลี่ยนแล้วคุณจะเจอกับความสุขสมหวังนะกรรมใดๆมันจะหลุดพ้นออกไปจากเรือลำเก่านะคะปล่อยไอ้โคลนตมปล่อยไอ้หนอนเน่าเนี่ยมันไปกับเรือลำเก่าให้มันจมหายไปค่ะแล้วคุณก็เป็นเรือทองคำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้มีบุญที่เข้ามารับคุณทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินและความมั่งคั่งเป็นเศรษฐีเลยนะโอเคนะอุ้ยเป็นราศีที่ดีมากเลยในเดือนมีนาคมนี้นะ อ่ะก็รับพลังงานหน้าไพ่นี้นะคะใครที่จรถูกแรนดอมนี้ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนเรือแล้วแม่หมอยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยนะคะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ